สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมพาไปดูสภาวะตลาดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนนะครับ <coughs> หลักๆแล้วเนี่ยนะฮะตลาดน่าจะโฟกัสในเรื่องของนโยบายการเงินของทางธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะที่ได้ตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 5.50% นะครับพร้อมกับคุณเจอโรม โพเวลเองเนี่ยก็ยังคงส่งสัญญาณว่าเฟดเองยังไม่ได้มีนโยบายที่จะลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงไตรมาสที่ 1 นี้นะครับพอเป็นแบบนี้เนี่ยก็เลยส่งผลให้สกุลเงิน US ดอลลาร์เนี่ยมันปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาในช่วงหลังจากที่มีการประกาศอัตราดอกเบี้ยไปนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับเนี่ย ถัดมาในช่วงของค่ำวันพฤหัสบดีนะครับ US แล้วก็ร่วงลงอีกนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันกลับตัวขึ้นมาคือราคาทองคำนะครับหลักๆแล้วผมก็ไปดูมานะครับมันก็จะเป็นข่าวในเรื่องของ การที่มันเกิดความกังวลนะฮะในเรื่องของ โอกาสในการที่ธนาคารเนี่ยอาจจะล้มลงอีกนะครับเหมือนกับช่วงมีนาคมปีที่แล้วเนี่ยที่ตัวSilicon Valley Bank ล้มลงนะครับ Signature Bank ล้มลงเนี่ยนะครับอันเนี้ยมันมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือตัว NYCB นะครับหรือว่า New York Community Bank นะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นแบงค์ที่เปิดมานานของสหรัฐและเป็นธนาคารท้องถิ่นนะครับเปิดมา100 กว่าปีแล้วแล้วก็ได้มีขนาดมูลค่าของหุ้นรวมถึงของมูลค่าของธนาคารเนี่ยที่มันสูงขึ้นนะครับแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพอเขาปล่อยกู้ให้กับตัวอสังหาริมทรัพย์เยอะๆนะครับแล้วก็อสังหาริมทรัพย์เองเนี่ยก็มีปัญหานะครับก็เลยทำให้มูลค่าหุ้นของธนาคารเนี่ยมันตกลงมากว่า 38% นะครับก็เป็นที่น่าตกใจนะเพราะมันตกมาค่อนข้างเยอะนะทำให้มูลค่าของธนาคารรวมถึงหุ้นเองเนี่ยมันร่วงลงมาค่อนข้างเยอะพอมาเป็นแบบนี้นะครับก็เลยทำให้ หลายฝ่ายเนี่ยเกิดความกังวลนะครับว่าเอ๊ะ ในช่วงต้นปีแบบนี้เนี่ยอาจจะมีเหตุการณ์แบงก์ล้มเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่านะครับก็เลยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ผลักดันให้ราคาทองคำเนี่ยมันปรับตัวขึ้นไปเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันคือสินทรัพย์ปลอดภัยหรือว่า safe haven นั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เรามาดูกันถ้าเกิดว่าสหรัฐสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้เนี่ยนะครับประเด็นนี้ก็อาจจะต้อง หายไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันยังมีแบงก์อื่นๆที่ล้มลงอีกหรือว่ามีทีท่าว่าจะล้มหุ้นตกแบบนี้อีกเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับเพราะว่าอันนี้ นักวิเคราะห์จากหลากหลายฝ่ายเนี่ยนะครับก็ออกมาบอกว่าในช่วงปี 2023 ที่ผ่านมานะครับราคาทองคำเนี่ยมันดึงดูดให้มันปรับตัวสูงขึ้นหลักๆเนี่ยมันมาจากตัวปัญหาของภูมิรัฐศาสตร์นะครับแล้วก็ ในเรื่องของความ ไม่แน่ใจในการลงทุนนะครับสินทรัพย์ปลอดภัยเองจึงเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างน่าเข้าซื้อนะครับในช่วงปีที่ผ่านมาแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับอันนี้คือปีที่ผ่านมาผมเอามาให้ดูเฉยๆว่าพอมันมีปัญหาในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยรวมถึงความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยทองคำมักจะขึ้นนะครับอันนี้มันจะเป็นตัวอย่างว่าถ้าเกิดว่าปีนี้นะครับโลกของเรายังคงมีปัญหาในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์อยู่นะครับรวมถึงในเรื่องของเศรษฐกิจอาจจะเป็นประเด็นของธนาคารที่มีโอกาสที่จะล้มลงแบบนี้เนี่ยตรงนี้จะเป็นปัจจัยที่สามารถผลักดันให้ราคาทองคำขึ้นได้นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย นักวิเคราะห์เองเขาก็มองว่าช่วงต้นปีนี้อาจจะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับให้ติดตามนโยบายการเงินของ ธนาคารกลางต่างๆโดยเฉพาะสหรัฐต่อไปนั่นเองนะครับส่วนสัปดาห์ที่แล้วนะครับนอกจากตัวเลขดอกเบี้ยแล้วนะครับหลักๆที่ตลาดคาดการติดตามกันไว้เนี่ยคือตัวเลข non farm payroll หรือว่าการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับตรงนี้ออกมาค่อนข้างช็อกตลาดเลยนะครับเพราะว่าครั้งก่อนอยู่ที่ ประมาณ 278K นะครับแต่ว่าออกมาจริงๆนะครับขออภัยครับอยู่ที่ 333 นะครับคาดการเอาไว้ที่ 187 นะคาดการว่าจะออกมาแย่ลงแต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับก็ออกมาดีขึ้นอยู่ที่ 353K นะครับรวมถึงอัตราการว่างงานที่ตอนแรกคาดว่าจะออกมาแย่ลงก็ออกมาเท่าเดิมนะครับแล้วก็รายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงที่คาดว่าออกมาแย่ลงก็ออกมาดีเช่นกันประเด็นนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่ส่งผลให้ สกุลเงิน US ดอลลาร์เนี่ยได้รับความน่าเชื่อมั่นนะครับแล้วก็กลับมาแข็งค่าอีกครั้งแล้วก็กดดันราคาทองคำวิ่งลงมาทีเดียวเกือบประมาณ30ดอลลาร์นะครับในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานั่นเองก็เป็นการวิ่งที่ค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับส่วนในสัปดาห์นี้นะครับตัวเลขหลักๆที่เราจะต้องติดตามกันนะครับวันนี้ก็จะมีตัว PMI ภาคการบริการของทางสหรัฐนะครับช่วง 3:45 นะครับแล้วก็ PMI ภาคการบริการจากสถาบัน ISM นะครับก็ช่วง 4 ทุ่มเราจะเห็นว่า PMI สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นภาคการผลิตนะครับวิ่งนะแต่วิ่งไม่เยอะนะครับเป็นแค่การเล่นตามข่าว เท่านั้นเพราะฉะนั้นผมมองว่าในวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเล่นตามข่าวนะครับข่าวออกทางไหนเล่นทางนั้นเนี่ยอาจจะไม่ต้องถือยาวมากเพื่อลดความเสี่ยงนะครับแต่แนะนำให้เล่นดูตามเทรนด์ใหญ่ในช่วงระยะเวลานั้นจะปลอดภัยกว่านั่นเองนะครับส่วนวันอังคารนะครับจะมีการตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยของทาง RBA หรือว่าธนาคารกลางออสเตรเลียนะครับคาดการณ์ว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 4.35% นะครับส่วนวันพุธนะครับก็จะมีตัวเลขสินค้าคงคลังน้ำมันดิบนะครับแล้วก็วันพฤหัสบดีเนี่ยจะเป็นตัวเลขในเรื่องของ จำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานหรือว่า Initial Jobless Claim นั่นเองนะครับแล้วก็วันศุกร์จะเป็น CPI ของทางเยอรมนีนะครับโดยรวมแล้วในสัปดาห์นี้ข่าว ในตารางเนี่ยมันไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยอันตรายสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าที่เราอาจจะต้องระมัดระวังเนี่ยก็คืออาจจะเป็น breaking news นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหุ้นธนาคารต่างๆอย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับรวมถึงการ เข้ามากล่าวสุนทรพจน์อะไรต่างๆของคณะกรรมการธนาคารกลางประเทศต่างๆนะที่อาจจะส่งผลต่อสกุลเงินเหล่านั้นได้นะครับแล้วก็การประกาศผลประกอบการของหุ้นนะครับอย่างเช่นตัวอย่างที่ผ่านมานะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา หรือว่า Facebook เก่าเนี่ย นะครับมีมูลค่า Market Cap เพิ่มขึ้นสูงสุดมากๆเลยนะครับถึงประมาณ1โอ้โหหลักหมื่นล้านนะครับประมาณเกือบ 20,000 ล้านนะครับก็เลยทำให้ทรัพย์สินของคุณมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเนี่ยรวยขึ้นอย่างทันตาเห็นเลยนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็เลยผลักดันให้ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยไม่ว่าจะเป็น NASDAQ S&P 500 นะครับรวมถึงดาวโจนส์เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นทำ new high อยู่เรื่อยๆเลยนะครับหลักๆแล้วก็มาจากการประกาศผลประกอบการหุ้นเนี่ยที่มันดีแบบนี้นั่นเองเพียงแต่ว่า นักลงทุนอาจจะต้องระมัดระวังหน่อยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าไปดูข้างในแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีของสหรัฐเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาจากอะไรนะครับจากการที่อย่างเช่นหุ้น Facebook เนี่ยเขาบอกว่าโอเคตอนนี้ Market Cap มันเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีการจ่ายปันผลถึง 0.5 ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้น ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะมากนะครับ แต่ประเด็นคือ ถ้าเกิดว่าเราดูปัญหาที่ผ่านมาของหุ้น Meta หรือ Facebook ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับการที่หุ้นเขาเพิ่มสูงขึ้นมีมูลค่าเยอะขึ้นนะหลักๆมันมาจาก 2 ปัจจัยนะครับ ปัจจัยแรกเนี่ยก็คือ การที่เขาปรับลดพนักงานลง จ่ายผลตอบแทนพนักงานน้อยลงนะครับ ประเด็นที่ 2 เลยคือเขากำลังมีปัญหาทางสหรัฐเกี่ยวกับการควบคุมเทคโนโลยีสื่อ AI ต่างๆเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีในเรื่องของคดีไม่ว่าจะเป็นการถูกคุกคามทางเพศผ่านโลกออนไลน์นะครับก็คือการเอาภาพของบุคคลบุคคลหนึ่งเนี่ยไปใส่ AI นะครับแล้วก็กลายเป็นภาพที่มันไม่น่าจะดูสักเท่าไหร่เป็นภาพที่อาจจะส่งผลเสียด้านลบจากตรงนั้นนะครับช่วงนี้เนี่ยนะครับก็เลยตัวสภาคองเกรสเองเนี่ยก็เลยได้มีมาตรการขึ้นมาควบคุมนะครับโดยเฉพาะแพลตฟอร์มหลักๆก็จะมี Meta นะครับInstagram X หรือว่า Twitter เก่านะครับแล้วก็ Snapchat TikTok นะครับรวมถึงDiscord ด้วย ตรงนี้ต้องดูว่าถ้าบริษัทเหล่านี้เนี่ยถูกเข้ามาควบคุมนะครับโดยรัฐบาลสหรัฐที่มันมีมาตรการที่อาจจะลด ผลตอบแทนหรือว่าลดกำไรจากบริษัทเหล่านี้ได้เนี่ยในอนาคตนะฮะอาจจะส่งผลให้หุ้นเหล่านี้โดนเทขายแล้วก็ปรับตัวส่งผลกับตลาดหุ้นสหรัฐในอนาคตได้ก็ต้องระมัดระวังแล้วติดตามกันต่อไปนะครับอันนี้เป็นข่าวนอกตารางนะส่วนทางเทคนิคนะครับตอนนี้ราคาของ US ดอลลาร์ก็ปรับตัวสูงขึ้นนะครับคล้ายๆกับ Invert Head and Shoulder ภาพใหญ่เลยถ้าเกิดว่าสามารถยืนเหนือ 104.244 ไปได้นะครับประกอบกับ เฟดเองก็คงยืนยันว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะไม่ใช่สิจะยังไม่ลดอัตราดอกเบี้ยนะครับจะคงอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยในไตรมาสที่1รวมถึงถ้าเป็นไตรมาสที่2ด้วยตรงนี้ก็อาจจะส่งผลให้ US ดอลลาร์ขึ้นไปแต่ 104.813 ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่า US ดอลลาร์ปรับตัวสูงขึ้นแน่นอนว่ามีโอกาสมีแนวโน้มที่ราคาทองคำเนี่ยจะปรับตัวร่วงลงนะครับวันนี้ผมให้ แนวต้านทองคำไว้3แนวนะครับคือ 2042 นะคือ high เดิมที่ทำเมื่อเช้าเลยนะครับต่อมาเป็น supply zone นะครับ 2051.5 ถึง 2065.5 ตรงนี้เนี่ยนะครับสามารถใช้เป็น stop loss ของฝั่งหน้า sell ได้นะครับถ้าเกิดว่ากรณีที่ราคาเขาย่อขึ้นไปเนี่ย 2051.5 ถึง 2065.5 เนี่ยตรงนี้คือโซนกรอบแนวต้านนะครับหรือว่า sell zone ที่น่าสนใจนะส่วนแนวรับวันนี้ขออนุญาตให้ไว้ที่ 2027.75 และ 2019 นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าในสัปดาห์นี้มีแนวรับตรงไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับส่วนราคาน้ำมันนะครับกรอบ Triangle น่าจะ ทะลุแล้วก็ใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าถ้าเกิดราคาของ WTI เนี่ยนะครับสามารถที่จะทะลุผ่าน 70.5 ไปได้ก็มีโอกาสที่จะลงมาทดสอบ 68 และ 63.8 นะครับซึ่งมันเป็นแนวรับถัดไปได้แต่ถ้าเกิดว่ายืนเหนือได้นะก็มีโอกาสจะขึ้นไปทดสอบวิ่งในกรอบนะครับประมาณ 76.18 เพราะว่าอะไรเพราะว่าราคาน้ำมันตอนนี้เนี่ยมันยังคงวุ่นวายสับสนนะครับอาจจะแพงขึ้นในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์นะไม่ว่าจะเป็นปัญหาในทะเลแดงนะครับหรือว่าปัญหาอะไรก็ตามที่มันยังคงมีความขัดแย้งอยู่ระหว่างอิสราเอลปาเลสไตน์อะไรก็ว่าไปนะครับแต่อีกประเด็นหนึ่งที่มันจะทำให้ราคาน้ำมันร่วงลงได้ก็คือ ความต้องการใช้น้ำมันในอนาคตนะเพราะว่าเศรษฐกิจ ทั่วโลกของเราวันนี้เนี่ยมันยังไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะจีนซึ่งเป็นประเทศที่นำเข้าน้ำมันเยอะมากๆเนี่ยโดยเฉพาะ ด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือว่าตลาดหุ้นจีนเองเนี่ยก็ยังแดงอยู่ยังคงมีปัญหาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะส่งผลให้ราคาน้ำมันวิ่งอยู่ในกรอบเหล่านี้ไม่ไปไหนนะครับก็อาจจะต้องเทรดสั้นๆนั่นเองนะโอเคครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยที่ตลาดหุ้นสหรัฐที่ยังคงทำ new high อยู่เรื่อยๆแล้วผมก็แนะนำว่า ถ้าเกิดใครไม่มั่นใจนะครับเราอาจจะหาจังหวะนั่งดูไปก่อนนะครับรอให้มันหลุด แนวรับสำคัญก่อนหลุด low สำคัญก่อนอย่างเช่นหลุด low บริเวณนี้นะครับหลุด low บริเวณนี้แล้วเราค่อยรอเขาย่อขึ้นมาหาจังหวะในการเทรดฝั่ง sell นะครับหรือนะครับรอสัญญาณ indicator ต่างๆบอกว่าถ้าจะกลับตัวขึ้นต่ออาจจะรอเป็น hidden divergence จาก indicator ต่างๆนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยมันทำ new high สูงสุดในรอบเกือบๆ50 ปีนะครับทำขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยเวลาเราเทรดหน้า buy เนี่ย stop loss เราไม่ควรอยู่ไกลมากนะครับส่วนtake profit เนี่ยก็แนะนำว่าตั้งที่ high เดิมนะครับแต่ถ้าหน้า sell เนี่ย stop loss อยู่ high เดิมนะครับแล้วก็เวลาเทรดเทรดสั้นๆนะครับ take profit อยู่ที่แนวรับถัดไปนั่นเองนะครับโอเคครับยังไงก็ข่าวสารในตารางอาจจะไม่เยอะนะครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะยังคงมีความผันผวนในสัปดาห์นี้ยังไงก็ขอให้ทุกคนวางแผนเทรดกันให้ดีๆแล้วก็โชคดีมีกำไรขอบคุณครับ